เป็นเป็นเรื่องของ
เออ
กางเกงใน
อ่าเธอดูไลฟ์ยัง
อ่ะดูมาสั้นๆ
เออเออไหนเธอเล่าสิ
ซึ่ง แหมกางเกงในเลยนะคะ ก็คือเรื่องราวที่ช่วงนี้มันเป็นยุคโควิดอะแล้วเธอก็พยายามที่จะ
เออ หารายได้เหรอ
หาเลี้ยงชีพตัวเองแล้วอะแต่คือสุดท้ายก็คือ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยใช้วิธีนี้ว่าขายกกนที่ตัวเองใช้แล้ว
เฮ้ยได้เหรอเฮ้ย
อืมค่ะใช่เอามาเอามาขายได้เลยอะแล้วแล้วคือข้อความใช่
เอาจริง คือคือจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
คือปรับอารมณ์ไม่ทันเมื่อกี้ยังดราม่าอยู่เลยยังร้องไห้อยู่เลยอะตอนนี้อะเจอเรื่องนี้อะแต่เออ
อ่ะ ใช่ ค่ะ
คืออาจจะตลกก็ไม่รู้จะตลกยังไงอะจริงๆนะเออคือ
เออ ค่ะ
คือทีมงาน
ก็
คืออ่าคืออ่ะเรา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 เข้าใจเนอะอ่าแต่ว่ามันขายกันได้ด้วยเหรอส้ม
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่เจ้าของคลิปนะคะเขาออกมาเปิดเผยนะคะว่าทำธุรกิจขายกางเกงในมานานแล้วเวลาลูกค้าสั่งของเธอเนี่ยก็เอ่อจะเอาไปใช้ทำอะไรเนี่ยไม่สนใจแต่ว่าเนื่องจากว่าด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าตนเนี่ยใช้กางเกงในที่ขายแล้วเนี่ย
อ่า อืม อืม
น่าจะขายได้ดีกว่า
อ่า
นะคะแล้วก็ไม่คิดที่จะถามลูกค้าด้วยว่าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรขอแค่โอนเงินมาก็จะส่งของไปให้ ซึ่งกางเกงในที่ขายในนั้นนะคะ
อ๋อ
ก็จะใส่แล้วแหละ แล้วก็ไม่ซัก แล้วก็ไม่เกิน สี่ วันนะคะ ก็จะมีคนมาออเดอร์นะคะ ทางนี้เวลาจะสั่งซื้อเนี่ย ก็แค่ทักมาถามว่ามีกางเกงในไหมอ่าก็จะเป็นที่รู้กันก็คือไม่ต้องพูดเยอะเลย
อ๋อ
ก็จะจัดส่งให้ทันที แต่เวลาทักมาเนี่ยก็ห้ามจีบนะ ห้ามแบบไปในทางที่แบบว่าล่อแหลมนะคะอ่า
อ่าก็คือทักมาซื้อของอย่างเดียวถูกไหม
ใช่ให้ซื้อของอย่างเดียว ซึ่งกางเกงในเนี่ยก็จะมีราคาตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
เออมีบางช่วงบางตอนไหมอยากจะฟังจังเลยว่าเขาพูดว่าไงบ้างเนี่ยฮะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปฟังเสียง
คือเรื่องเรื่องไอ้ธุรกิจกกนเนี่ยฝนเริ่มมาตั้งสักนานอยู่นะคะ
ค่ะ
ยังขายอยู่ เออ ยังขายอยู่
เออ
ฝนใส่ปุ๊บจะไม่ซัก จะทิ้ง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 ในตะกร้า ไม่เกินสี่วัน จะมีคนออเดอร์ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วคนที่อยู่ในสมาชิกกลุ่มเก่าจะรู้ดี ฝนไม่เสวนาอะไรเยอะ ทักมาว่ากางเกงใน ส่งเกงในไปปุ๊บโอเค ส่งชื่อที่อยู่มา แล้วส่งเคอรี่ไปให้ ไม่มีการเสวนา
เออ
แล้วห้ามจีบนะคะ รายได้ดีว่ะเออ
เขาขายยังไงเนี่ยเขาขายยังไง
นี่
อ่ะ
ราคาเขามีการบอกราคาไหม
นะคะ พวกนี้เตรียมส่งนะคะ
ค่ะ ขายตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แล้วก็คนนี้ คนนี้ก็เตรียมส่งนะคะ
แล้วก็คือล่าสุดเนี่ยที่เขาส่งไปได้เนี่ยเก้าตัวนะ
เอาไปทำอะไรฝนไม่สนใจนะคะฝนยังมีหน้าที่
เออ
ราคาหนึ่งพันแปดร้อยบาท
ขายขาย ไม่ถามเยอะ
โอ้โห
แล้วก็มีทั้งแบบซัก
ไม่ซอกแซก
คือสามารถ request ได้อะซักหรือไม่ซักอะคุณบอสอืม
โอนเงินมา ของไปนะคะ เออไม่ดิโอนเงินมาต้องส่งที่อยู่ด้วยไม่งั้นไม่ได้
เออ ตาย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 ถือว่าเป็นมิติใหม่ของยุคโค
นี่นะคะ
คือเราเราก็อึ้งอยู่นะ
วิดเลยหรือเปล่าวะ
คือเราเข้าใจนะว่าคนเราต้องทำมาหากินแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องราวนี้ก็
อันนี้สั่งกันจองล่วงหน้าตั้งแต่เจ็ดพฤษภานะคะ
ค่อนข้างที่จะทำให้สังคมเกิดคำถามอยู่เหมือนกัน
เออ
สินค้าทั้งหมดเก้า
นะคะ
เออ
ชิ้นหนึ่งพันแปดร้อยบาท
ซึ่ง ส่วนตัวของเจ้าตัวเองนะคะ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำอาชีพนี้
อยู่ที่ลองนะ
เสียภาพพจน์
อืม อืม
ต้องมานั่งคลุกคลีกับอะไรก็ไม่รู้
ตัวเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบค่ะ
แต่ตอนนี้โอเค
รับแบบซักหรือไม่ซัก
ไม่ได้ไปฆ่าใครตาย
มาได้
ไม่ได้ไปนอนกับใคร
ไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ไม่ได้ เอ่อ จุดๆๆกับใครไม่ได้นอกใจใครเราทำเพราะความจำเป็นคิดเสียว่าเป็นการขายเสื้อผ้ามือสองพวกโรคจิตไม่ต้องไปขโมยแล้วนะมาที่นี่ยืนยันว่าของที่ตัวเองขายเนี่ยใส่จริงๆไม่ได้เอาของคนอื่นมาเอามาขายอะค่ะ
อ่า อืม เออ
โอเคพี่เขาไม่ได้ฆ่าใคร
โอ้โห
อ่ะยังไงดีอะบอส <laughs> ไม่ไม่อย่าเลย
เนาะ อาชีพใหม่ไหม ฮะ ไม่คือแต่แต่เราเราเราอะคือเรากำลังพยายามมองว่าเอ๊ะมันเป็นของเป็นเสื้อผ้ามือสองไหมเออ
คือ อืม
เราอะไม่ได้เราไม่ได้
คือ
anti เสื้อผ้ามือสองนะแต่เรากำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะแต่ว่าชุดชั้นในกางเกงในมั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 นมีขายมือสองด้วยเหรอ
อืมแต่ว่า
ฮะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือของมือสองที่เป็น สิ่งที่อยู่ภายข้างในอ่ะมันก็ไม่ไม่น่าจะนำมาขายมือสองเพราะว่ามันเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับการเชื้อโรค
เออ เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีโควิดอีกถ้าเราไปนำสิ่งของที่ไม่ได้ถูกทำความสะอาดมาเนี่ยเราไม่มีความมั่นใจอ่ะเอาจริงๆนะเวลาถึงแม้เราจะรู้ว่าเราฆ่าเชื้อมาแล้วแต่ว่ากางเกงในมันเป็นของมือสองอ่ะใส่ปะ
เออ เออ เออ
อยากใส่ปะ
เออ
เอออืม
เออแต่ก็ไม่แน่หรอกมันอาจจะมีกลุ่มคนเฉพาะเนาะที่เขาอาจจะ
อืมอาจจะมีคนกลุ่มเฉพาะอืม
ที่เขาอาจจะเอ่อชอบเออซื้อสินค้ามีรสนิยมแบบนี้ก็ได้เนอะเออเราก็ไม่ว่ากันเนาะมันเป็นมันแล้วแต่แต่ละท่านเนาะแต่ละท่านคิดไม่เหมือนกันเนาะเราก็เข้าใจเขาแหละเนาะ
ค่ะ อ่ะ โอเค ค่ะ
อืมเพราะด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วยเออแต่ก็อาจจะอาจจะยังไม่เอาเอามาเป็นอาชีพใหม่ของเราเนาะยังยังยังดีกว่า
อ่ะ เราเราขอดูไว้ก่อน
เนาะเออดูเป็นแนวทางเอาไว้เนาะ
<laughs> ค่ะ
WeR News ข่าวในมือคุณ